สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่จบถึง ห้า ยก ก้องธรณีฟันธงคู่หยุดโลก ซุปเปอร์เล็ก vs แฮกเกอร์ตี ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ก้องธรณีสอสมหมายมวยซ้ายเฉียบคมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบูรณ์ ออกมาวิเคราะห์และทำนายผลการแข่งขันคู่หยุดโลก ที่จะชิงบัลลังก์วันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ โดยเป็นการเจอกันระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตีเจ้าของแชมป์โลกคนปัจจุบัน กับผู้ท้าชิงชาวไทยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ขึ้นป้ายคู่เอกของศึกวันหนึ่งหกแปด จัดขึ้นที่เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกาถ่ายทอดสดในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย โดยก้องธรณีในฐานะนักสู้ไทยที่เพิ่งประลองฝีมือกับซุปเปอร์เล็กมาในศึกวันลุมพินี หกสิบแปด เมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา มองว่าไฟต์นี้จะสนุกดุเดือดอย่างแน่นอน เพราะต่างฝ่ายต่างมีดีเป็นของตัวเอง และมีความเป็นไปได้สูงที่จะจบลงแบบไม่ครบยกอีกด้วย สำหรับไฟต์ระหว่างพี่ซุปเปอร์เล็กกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี ผมก็ต้องเชียร์พี่ซุปเปอร์เล็กอยู่แล้ว แต่ถ้าให้วิเคราะห์ในฐานะนักชกเหมือนกัน ผมมองว่าสนุกดุเดือดแน่นอน แต่ละคนมีดีไม่เหมือนกัน แฮกเกอร์ตีมีดีที่หมัดความเร็วความหนัก พี่ซุปเปอร์เล็กมีอาวุธมวยไทยที่หนัก มีศอก มีแข้งอันตราย ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ครบ ห้า ยกแน่นอนครับโดยนอกจากซุปเปอร์เล็กที่เป็นตัวแทนนักชกไทยในครั้งนี้แล้ว ยังมีเสกสรรอขวัญเมือง นักสู้ขวัญใจมหาชนเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคน วัย สามสิบห้า ปีจากนครศรีธรรมราช รุ่นพี่ร่วมค่ายของก้องธรณี ที่จะไปวัดฝีมือกับเลียมแฮร์ริสัน มวยบู๊ดุเดือดจากสหรัฐอาณาจักร ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคชเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ด้วย เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนี้ แฟนมวยชาวไทยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง